ครับสวัสดีครับแล้วอีกหนึ่งคลิปนะครับต่อเนื่องกันเลยแอดมินรีบมากนะครับ แล้วขอบอกแล้วว่าคลิปนี้ดูแล้วห้ามแชร์นะครับ ห้ามแชร์ <laughs> หรือเขาเรียกว่าดูแล้วเหยียบไว้เลยนะห้ามแชร์ ภาษาชาวบ้านนะครับรู้แล้วเหยียบไว้เลย <laughs> เอาจะบอกในเรื่องของข้อสังเกตในเรื่องของต้นตัวผู้ตัวเมียนะครับวันนี้แอดมินจะให้ดู3ต้นนะครับตัวเมียเดี๋ยวจะบอกวิธีดูด้วยครับ ดังที่ได้บอกในเพจปลูกอินทผลัมตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วเพจปลูกอินทผลัมปิดไปแล้วนะครับท่านใดที่ตามหาอ่านเนื้อหาในนั้นก็ เนื่องจากว่าแอดมิน ไม่สามารถที่จะไปนั่งพิมพ์เนื้อหาได้ก็พูดผ่านคลิปนี้ง่ายกว่าครับ เอาละครับเข้าสู่เรื่องกันเลยหลักการการดูต้นตัวเมียเบื้องต้นนะครับ แบบนี้เลยให้ดูใบ เพื่อเป็นรางวัลให้กับ แฟนเพจนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่เพจปลูกอินทผลัมจนถึงวันนี้ก็ยังเห็นว่ายังไม่มีอะไรค่อยพัฒนานะลูกเพจนี้ นะโด่งดังกันใหญ่แล้ว <laughs> ทำจริงทำจังนะฮะประสบผลสำเร็จก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ส่วนแอดมินก็ นักวิชาการอิสระครับ การดูใบนะครับ ต้นตัวเมียใบอ่อนช้อย นะกุลสตรีอ่อนช้อยนุ่มนวล มีลีลาของใบนะฮะแบบนี้ เห็นไหม นี่ตัวเมีย นี่ก็เมีย อันนี้เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดอันนี้เพาะเนื้อเยื่อบาฮี นะ ข้อสังเกตนี้อาจจะใกล้เคียงกันเพราะว่านี่เป็นต้น KL1 นะครับแอดมินก็เชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นต้นตัวเมีย เนี่ยใบแบบนี้ ดูโคนใบนะครับ ใบ ใกล้โคนกาบใบนะครับใบออกมาอย่างนี้เลย อ่ะเปรียบเทียบดูเนื้อเยื่อ แบบนี้นะครับ ดูทรงต้นนะครับ อ่อนช้อยเชียวแล้วฮะ มาดูต้นเคอร์ดี้นะฮะเคอร์ดี้ นี่เนื้อเยื่อตัวเมียนะครับเห็นใบไหมฮะดูใบดูใบ เนี่ยฮะของวิทยานะพี่วิทยา รู้สึกว่าในวงการอินทผลัมจะมีวิทยาหลายวิทยาเหลือเกินนะฮะ <laughs> อ้าวถือว่าเป็นของวิทยาแล้วกันนะฮะวิทยาก็ นำต้นเคอร์ดี้มานะ นี่ฮะ ต้นเคอร์ดี้ดูใบครับดูใบกระหร่อมกระแหลมเชียวนะฮะ <laughs> รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะครับห้ามแชร์ ส่วนต้นนี้ก็ออกก็บอกไปแล้วนะครับ ลักษณะต้นตัวเมียนี่ต้นตัวเมียเพาะเมล็ดนะครับหน่อตัวเมีย ดูใบดูใบนะฮะ เนี่ยฮะ ใบเป็นพันนี้นะฮะเป็นแบบนี้ไม่ใช่พันนี้ขออภัยนะ ใบเป็นแบบนี้นะเห็นไหม ใบยืด อ่อนช้อยสวยงามแบบนี้ฮะ ดู เนี่ยฮะ เหมือนกันไหม3ต้น คนละพันนะฮะคนละพันเลย นะ บาฮี KL1 อันนี้เรดซาอุดี ครับ เราจะบอกอยู่นะฮะโจรนะ <laughs> เห็นโจรขโมยกันทั่วประเทศนะหลายพื้นที่ปีที่แล้วก็ ต้นนี้ต้นตัวเมียนะครับ ไม่ได้ท้าโจรให้มาลักนะฮะ โจรคงไม่คุ้มนะฮะถ้าจะมาลักเอาต้นนี้ต้นเดียว <laughs> พอเมล็ด <laughs> อ้าว ดูนะครับนี่ฮะใบ ดูซะเพื่อนๆครับ เนี่ย ที่ไม่ให้แชร์เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่ใช่ เขาจะ รุมโหฮาเอานะฮะ <laughs> เอาดูนะครับ KL1 เมียนะฮะ แบบนี้เมียแน่นอน <laughs> บาฮีเนื้อเยื่อ เมียแน่นอน ใบรอมแรม เคอร์ดี้ เนื้อเยื่อเมียแน่นอน อันนี้ฮะ แอดมินว่าผู้แน่นอนตามสูตรลุงประทินนะครับสั้นๆลุงประทินบอกว่าสั้นๆนะฮะ <laughs> หุ่นบึกบึนนะครับชี้ตั้งเห็นไหมครับเข้มแข็งไม่อ่อนช้อย ซ้ายบึกบึนเข้มแข็งตั้งตรงไม่อ่อนช้อย ขวา อ่อนช้อยมีสรีระสวยงาม เธอโค้งลงแบบนี้แบบนี้นะครับ นอกจากใบแล้วยังดูก้านใบนะครับ ก้านใบเนี่ย ตั้งแข็งเลยนะตัวผู้ตั้งแข็งเลย ตัวเมียนะ ก้านใบอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ใบขึ้นมาแบบนี้ นี่ก็ KL1 ครับ ต้นนางเอก ผิวพรรณอ่อนช้อยเหลือเกินครับ ไอ้ต้นยอดกุดนี่นะก็ผู้ครับนี่ฮะดูหนามซะ นะหนามก้านใบแข็งแรงเหลือเกินนะ เข้มแข็งบึกบึน <laughs> แข็งปุ๊บ เอาละครับเพื่อนๆพอไปดูกันไว้นะครับ คลิปนี้ เพื่อความบันเทิงนะครับ เอาไปเป็นแนวทางศึกษาเป็นมูลฐานครับ สวัสดีครับ ผู้ชายเข้มแข็งบึกบึน ผู้หญิง อ่อนช้อยสวยงาม ยกเว้นผู้หญิงบางคนที่ ปลอมตัวมาว่าเข้มแข็งนะครับ และผู้ชายบางคนที่ปลอมตัวมา ว่าอ่อนแอนอ่อนแอ <laughs>